ขึ้นตั้งใจขึ้นเพราะว่า ดิวิชั่นหนึ่งเราก็ถือว่าชัยชนะอาจจะได้มาง่ายแต่ว่าพอเราขึ้นไทยลีกแล้วเนี่ยความตั้งใจเราต้องมีในเกมมากขึ้น แล้วก็ ก็คิดว่าถ้าเกิดถ้าได้ทำตามที่ทางหมอเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องฟิตเนสหรืออะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับสภาพร่างกายเราเรื่องความฟิตแล้วก็ เทคนิคต่างๆที่โค้ชแดงโค้ชแน็ก ครับถ้าเราได้ มีความตั้งใจก็คิดว่าความตั้งใจคราวนี้เนี่ยเราคงอยู่ไทยลีกได้อีกนาน นั่นก็ขอฝากพวกเราไว้ ในเรื่องของขวัญกำลังใจอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าก็ก็แบ่งเงินรางวัล สำหรับ คนที่จะได้ไม่รู้ว่าใครได้มากที่สุดไอ้นิน นะ ก็ก็แบ่งกันไปตามตามวิธีการอย่างที่ชลบุรีเขาแบ่ง ก็สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นของ เอ่อของสโมสร ก็เอามาจ่ายตังค์พวกเราอยู่ดี ทีนี้เราใช้เงินถึงสี่สิบล้านส่วนมากแล้วก็จะเป็นเงินดาวเงินเดือนของพวกเราซะส่วนมาก แล้วก็การที่เราจะต้องไปที่อื่นอีก ก็ขอให้พวกเราแล้วก็ การ อยู่ในทีม ก็ให้รู้จักรักกัน แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นชาวคนไทยแล้วก็คนฝรั่ง ก็ขอให้ มีความสามัคคีกัน แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดถ้าอยู่กันอย่างนี้ต่อไปเอาแค่พอมองตาก็รู้ใจกันอย่างนั้นก็ถือว่าถือว่าโอเค นั่นก็จากการที่เราได้แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งมาแล้วก็ คิดว่า เราจะอยู่ในไทยลีกได้ต่อไป ก็ขอให้พวกเราได้ มีความตั้งใจครับเอ่อก็คิดว่าเมื่อมีความตั้งใจแล้วอย่างอื่นก็ ก็คงจะต้องก็ตามมาก็คือว่าเราก็อยากจะได้อยู่ดิวิชั่นหนึ่งถ้าอยู่ใน top สิบ ถ้าติด top สิบ เอ้ย top เก้า top เก้า top เก้าโทษที top เก้าเนี่ยเราจะมีเงิน เงินรางวัลอีกหนึ่งล้านบาท มาแบ่งกัน ต่างหากหนึ่งล้านบาท one million ถ้าเราอยู่อยู่ top เก้านะหนึ่งถึงเก้าคือเลขตัวเดียว เลขตัวเดียวอ่าไม่รวมถึงในระหว่างแข่งที่อ่าเป็นโบนัสของพวกเราในระหว่างแข่งชนะเสมออะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยให้บอกกันไปว่าจะจะเป็นยังไง ก็อย่างอื่นคิดว่าทุก สนามเรามีความพร้อม เงินทองต่างๆ ก็คิดว่าคงจะจ่ายให้เราตามเวลาไม่มีปัญหา อันนี้อยู่ที่ความพร้อมของพวกเราแล้ว ถ้าเรามีความพร้อมก็โอเค มีความพร้อมก็โอเคก็ถือว่าขอให้ช่วยกันอย่างเต็มที่ในคราวนี้เพราะขี้เกียจจะลงไปดิวิชั่นหนึ่งแล้ว แล้วก็อยู่ที่พวกเราด้วยก็จะมีแต่ ค่าตัวเราจะมากขึ้น ต่อไปอาจจะส่งไปต่างประเทศบ้างก็ได้ แล้วก็เราฝากไว้ฝากไว้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวอย่างอื่นก็ขอให้เชื่อโค้ชเชื่อหมอเชื่ออะไรต่างๆในในในของเราแล้วก็ความสามัคคีในทีม ขออย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน มีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัย ทั้งคนไทยและฝรั่งด้วยนะก็ฝากไว้